ร้านมือสองในหมู่บ้านจอยก็อย่างเงี้ยจ้ะมีทุกอย่างจ้ะเพื่อนๆนะของใช้ภายในครัวเรือนพวกแก้วจ้ะนี่แก้วต่างๆ พวกเซตกาแฟ ชาอะไรประมาณเนี้ยจ้ะทุกคนของรูปปั้นกระจุกกระจิกไว้ตกแต่งอ่ะจ้ะนะมีเยอะแยะมากมาย มีทั้งเสื้อผ้ามีทุกทุกอย่างพวก ที่นงที่นอนพวกอะไรอย่างเงี้ยจะที่นอนก็ไม่ใช่พวกเตียงนะเพื่อนที่ปูผ้าปูที่นอนอย่างเงี้ยแล้วก็ เครื่องประดับรองเท้าเสื้อผ้าเด็ก มีเยอะแยะมากมายแล้วก็ถูกมากจ้ะ ราคาก็ตัวละหนึ่งปอนด์ถึงสองปอนด์ขึ้นไป กระเป๋าอันนี้ก็สวยจ้ะแต่จอยไม่ไม่ชอบจ้ะมันไม่ได้ของแท้หรอกเพื่อนๆของปลอมถ้าของแท้เขาไม่มาบริจาคหรอกเนาะนั่นแหละจ้ะ เยอะแยะมากมายจ้ะของใช้ในครัวเรือนก็มีเห็นไหมเนี่ยถ้วยชามเป็นเซตเป็นเซตอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยเซตหนึ่งเซตหนึ่งก็ไม่เกินไม่เกินห้าปอนด์นั่นเพื่อนนะไม่เกินห้าปอนด์ เพราะว่าเขาก็อยากขายได้เขาก็ขายขายขายแล้วจ้ะทุกคนส่วนใหญ่